หนูอยากร้องเพลงเสียงสูงได้อะค่ะ มีวิธีฝึกยังไงบ้างคะครู
โอ้เสียงสูงใช่ไหมคะ หลายๆคนมีความเชื่อว่าเวลาที่เราร้องเพลงเนี่ยยิ่งสูงยิ่งแสดงถึงศักยภาพในการขับร้องหรือทักษะของเราใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเตรียมใน2จุดค่ะ2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะคะก็คือลมหายใจเวลาที่เราจะทำเสียงสูงต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณของลมหายใจที่ไปกระทบเส้นเสียงทำให้เกิดความถี่เสียงขึ้นมาฉะนั้นเมื่อเราต้องการให้เสียงสูงนั่นหมายถึงต้องใช้ปริมาณลมมากๆนะคะเราก็ต้องบริหารลมหายใจให้เราแข็งแรงมีช่วงลมยาวๆก่อนอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือเตรียมรูปปากของเรานะคะโพรงในปากเนี่ยให้กว้างพอที่เสียงเขาจะออกมาได้ง่ายๆเพราะอะไรถ้าครูเปรียบว่าลมเหมือนกับน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ลมปริมาณเยอะนั่นก็เหมือนหมายถึงว่าน้ำมันต้องไหลออกมาเชี่ยวถูกไหมคะน้ำไหลผ่านประตูออกมาเชี่ยวนั้นปากเราเป็นประตูเนี่ยถ้าเปิดไม่กว้างเสียงมันก็จะดันอยู่ข้างในและเกร็งหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนต้องตะเบงออกมาหรือเค้นเสียงออกมาฉะนั้นเปิดปากยังไงคะใช้เทคนิคง่ายๆค่ะคือให้เรารู้สึกว่าเรามีไข่ไก่ตั้งอยู่ในปากค่ะอ๋อ เห็นไหมคะรูปปากครูจะกลายเป็นรูปวงรี นะคะให้เสียงสูงออกมาได้อ่ะครูทำให้ดู2เสียงเสียงสูงที่เป็นเสียงสูงเต็มนะคะ กับเสียงสูงที่เป็นเสียงหลบ เห็นไหมคะเราจะสามารถเอาเสียงออกมาได้อย่างง่ายดายนะคะแต่ถ้าเราไม่เปิดปากอย่างเมื่อสักครู่นี้เวลาที่เราอยากจะร้องเสียงสูงเต็ม เห็นไหมคะมันเหมือนตะโกนหรือแม้จะเป็นเสียงหลบ มันก็จะกลายแบบแบนๆไม่มีพลังนะคะฉะนั้นเริ่มต้น2เรื่องค่ะ1ทำลมให้แข็งแรงนะคะกับ2อ้าปากให้ถูกก่อน ไข่ไก่ค่ะเอาไข่ไก่เข้าไปในปากนะคะ โอเคสู้ๆค่ะ